ที่นี่วัดไหนครับ
วัดถ้ำสะพุงเทพนิมิตรหมู่บ้านหนองดูหมู่ 4 ตำบลข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
และตอนนี้ได้มีผู้ใจบุญมานั่นหรือยังครับ
ยังไม่มีมาเลยยัง
ยังไม่มีมานะครับรูปครับ
พรรษานี้6 รูปพรรษานี้
6 รูปนะครับ
6 รูป
พระอาจารย์นามว่าพระอะไรนะครับ
พระปลัดสมชายอธิปุญโญ
อ๋อ
เจ้าอาวาสวัดถ้ำสะพุงเทพนิมิตร
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่อำเภอชนแดน
เพชรแดนบ้านอะไรนะครับ
บ้านกุฏิพระหมู่ 4
อ๋อแล้วที่บอกว่ามีบ้านหนองดูนั่นหมายความว่าไงครับ
นั่นคือเป็นหมู่บ้านเก่า
อ๋อหมู่บ้านเก่านะครับบ้านหนองดู
บ้านเก่า
ปัจจุบันนี้เป็นหมู่บ้านกุฏิพระนะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ทราบข่าวว่ามีกุฏิอยู่ข้างหลังนั้นก็ยังไม่ได้ ก่อสร้างใช่ไหมครับ
ยัง
มีกี่หลังครับที่ยังไม่ได้ก่อสร้างเลยครับ
ก็ขาดอยู่ประมาณ2 หลัง
2 หลังนะครับ ตอนนี้เก็บเรียบร้อยหรือยังครับ
ยังเลยยังเพราะต้องใช้ตังค์
อ๋อ
อีกเยอะเพราะว่าให้ช่างมาตีราคาแล้วมัน 65,000
ครับ
นะ เกิดว่ามีเจ้าภาพก็ สามารถร่วมบุญได้ ถ้ำสะพุงเทพนิมิตร หมู่บ้านหนองดูหมู่ 4 ตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็ทางวัดเรายังขาดปัจจัยเยอะที่ได้ซ่อมแซมวัด อันนี้เป็นห้องเก็บตัวที่ปฏิบัติ พระธาตุ วางถ่ายได้ โอ้โหน้ำแฉะเลยเนี่ยหินกินน้ำ
มีกิ้งกือด้วย
ค้างคาว
จอย
พระอาจารย์ครับ เขาเรียกว่ากุฏิสร้างมานานก่อสร้างมานานหรือยังครับ
ตั้งแต่พ.ศ.
46
46 นะครับ
46
ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับช่วงนั้น
ช่วงนี้หมดไปประมาณ500,000 กว่าบาท
500,000 กว่าบาทยังขาดงบประมาณอีกเท่าไหร่ครับ
อยู่ประมาณก็ประมาณ500,000
ประมาณ 500,000 ก็จะสมบูรณ์
สมบูรณ์เสร็จ
จะเป็นห้องหรือเป็นกว้างเลยครับ
เป็นห้องที่ไว้รับรองพระผู้ใหญ่แล้วไว้รับรองสงฆ์
อ๋อรับรองสงฆ์จะมีทั้งหมดกี่ห้องครับเนี่ย
ประมาณ2 ห้อง
2 ห้องนะครับห้องใหญ่ ข้างล่างก็จะเป็นอะไรครับนะ
ที่รับของบรรดาญาติโยมที่มาปฏิบัติกัน
อ๋อที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ
ที่พวกแม่ขาว ใช่ใช่แม่ขาวมาพักผ่อนมาปฏิบัติกันก็ที่รองรับโยมด้านล่าง
ครับ ครับ อันนี้สร้างตั้งแต่ปี
42 2546
2546 ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย
พอทางวัดเราไม่ได้ไปหาตังค์ไง
ก็ อ๋อ
ไม่ได้ไปหาตังค์แล้วแต่ญาติโยมศรัทธามา
ไม่ได้ไปเรี่ยรายที่ไหนนะครับ
ไม่
ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะมีผู้ที่จะทำบุญเนี่ยจะมาทำบุญที่ไหนครับ
มาทางวัดได้เลยวัด
มาทางวัด
ถ้ำสะพุงเทพนิมิตรหมู่บ้านหนอง
หรือ เบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะครับ
อ๋อ 093 184
ครับถ้าเป็น
3
บัญชีสมมติเรามาไม่ได้มันจะอยู่ไกลๆเนี่ยจะบริจาคเข้าได้บัญชีอะไรครับ
อ๋อที่ธนาคารกรุงไทย 623 00 12359
อ๋อที่ธนาคารไหนครับเนี่ย
ที่ธนาคารอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์
อำเภอชนแดนนะครับ บนจะเป็นหลังคาหรือไงครับ
แต่เป็นหล่อเสาขึ้น
หล่อเสาขึ้นนะครับ
แล้วก็เทคานบนแล้วก็มุงหลังคา
อ๋อเทคานบนแล้วก็มี
เป็น หลังคาเหล็ก
โปร่งหรือเปล่าครับ
ก็ก่ออิฐฝาผนัง
ก็อิฐฝาผนังทั้งหมดนะครับเป็น2 ชั้นนะครับ
สองชั้นสองชั้น
ครับกุฏิหลังนี้สร้างมานานนี้ยังครับ
อันนี้สร้างมาตั้งแต่พ.ศ. 46
นี่ก็46เหมือนกันพร้อมกันเลยใช่ไหมครับ
46 พร้อมกันพร้อมกันพร้อม
ราคาก่อสร้างประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้หมดไปแล้วประมาณ2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่า
คาดว่ายังขาดอีกประมาณเท่าไหร่ครับณเวลานี้
ประ มาณอีกล้านกว่าบาท
ล้านกว่าบาทนะครับ
เป็นศาลาอเนกประสงค์ที่ไว้ญาติโยมมาทำบุญและสร้างกุศลกัน
อ๋อ ทำบุญที่นี่นะครับทำบุญ กิจของสงฆ์
บอลบอกญาติโยมบอกบุญเรื่องทำบุญทำกุศลทางวัดของถ้ำสะพุงเทพนิมิต
ครับ
ของเรา
ครับ
ก็ยังขาดปัจจัยเยอะนะแล้วก็การที่พระมาอยู่ที่นี่ก็ไม่มีกิจนิมนต์ไม่มีอะไรมีบ้านอยู่แค่
ครับ
5-6 หลังคาเรือน นะ
อ๋อ
ก็คือเป็นวัดอยู่ ในป่าหรืออะไรเงี้ยนะ
ครับครับ
อยู่ที่กันดารหน่อยนะกันดารหน่อย
ตอนนี้ พระอาจารย์ครับผู้มีจิตศรัทธาหรือผู้ใจบุญเนี่ยนะครับ มาไม่ได้ครับมาอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ทางใต้ทางอะไรนี่ พระอาจารย์แนะนำยังไงบ้างครับ
อ๋อเกิดโยมมาไม่ได้ก็โอนตังเข้าบัญชีของอาตมาก็ได้นะพระสมชายอธิปุญโญเลขบัญชีก็ 623 0012359 ธนาคารกรุงไทย สาขาชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์
วัดอะไรนะครับ
วัดถ้ำสะพุงเทพนิมิตร หมู่บ้านหนองดู่ หมู่ 4 ตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋อ วัดถ้ำสะพุง
หมู่บ้านหนองดู่ หมู่ 4 ตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์
อ๋อ
ข้ามมาตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดนนะมาถึงบ้านกุฏิพระเข้ามา
ครับ
3 กิโลเมตร ถึงวัดถ้ำ
อ๋อ ครับครับครับคนเขาปักหมุดว่าที่เนี่ยมีถ้ำสวยเป็นยังไงบ้างครับถ้ำข้างในอ่ะ
อ๋อ เป็นถ้ำใหญ่นะ มีพระศรีอริยะเมตไตร109 นิ้วทรงจักรพรรดิเป็นที่ปฏิบัติ ช่วงนี้หน้าฝนหน่อยก็ชื้นหน่อยถ้าเป็นหน้าแล้งก็สบาย
ครับ
รับญาติโยมได้เต็มที่มาปฏิบัติกันหรือมาท่องเที่ยวและมาพักผ่อนจิตกันก็ ขอความเจริญพรที่จะได้มาเที่ยวทางวัดของเรา
บวชนานหรือยังครับ
ถ่ายอะไรปะล่ะ
พรรษาแรกครับ
พรรษาแรกบ้านอยู่ไหนครับ
ฉีดยาตายหมดเลย
บ้านอยู่พิโลกจ้ะ
อ๋อพิโลก
โอ้เจ๊งเลยกู
จะอยู่เนินมะปรางแล้วก็
โอ้
บ้านยายอยู่ที่ลาดแคจ้ะ
ลืมไปยังไม่เห็นเขาฉีดยาเลย
อ๋อนะครับ
โอ้ย ไม่เหลือเลยเหรอ ไม่ค่อยได้เจอ ไม่ได้เจอ
สวยงามค่ะ นี้พี่ก็อยู่วัดถ้ำ